เบิดอะไรให้นางมวนส่งคืนอย่ารอสาโป๊ะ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 ก็มาด้วย อ้าว สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
เอ๊ะเอ๊ะ
ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ
เอ๊ะ
คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ
เอ๊ะ
เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคนเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาเบา
เบาเบา
เมื่อยามคนเศร้ามันคงผ่อนคลาย
โอ้กีตาร์โซโล่
นี่นี่โอ้ชมในกีตาร์ไหม
แล้ว กีตาร์โซโล่
โอ้
ไม่อะ
ไม่
กีตาร์โซโล่ครับ
เอา
เอ๊ะ
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์มันหอนใจจะ
ตอนแรนนี้โง่นะ
ได้ผิดด้วยสุดยอด
มุดดอกไม้มาให้สวยงามคิดบางครั้งเอานางก้อยกันก็เอาหัวนุนตากระพังเอาพิงหนุนร่างยังจำได้เลยว่าลืมแล้วเนาะสาธุเด้อคือพ่อคนนั้นแม่คันหัวใจละพี่มอบแต่นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์
โย
เออเออเอาดิ
ที่ความ ตายใจกระต่ายมันกันก็ยอม
แต่ละคน
ซ้อมเมื่อใดสิล้นละเมื่อใดสิล้นละจอมจันทร์ถึงฟ้ากระต่ายยังปรารถนา
กระต่ายยังปรารถนา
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 วันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดินไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่หมดสิ้นความหวังกุหลาบแดง
กุหลาบ
กุหลาบ
จนฟ้า
คนเด็กครับคนเด็ก
โคตรเลน
ผมก็ใส่ใจคนเด็กแต่นะนะแต่นะนะนะ
แน่
เริ่มเริ่มมากล้องแล้ว
เออ
เนี่ย
อ้ออ้ออ้อ
ขึ้นมาบานเฮือนอาสารมาเก่าอาคันเห็นหน้าเจ้าให้คืนเดียวอย่ารอให้คือพ่อคนส่งเด้อนางให้คือพ่อคนส่งเด้อนางแล้วจะมันมันใครส่งคืนเด้อน้อง ให้ส่งคืนเด้อนางน้อ โอ้
โอ้
ขอบคุณมือโซโล่กีตาร์ใสแมนจูด้วยนะครับ
เออ
ชอบ
เออ
ขอบคุณครับ
ใส่แมนจูเนี่ยเรเอ่อเร็วๆนี้น้องจะ skinhead ด้านหน้า แล้วก็จะมัดผมไปด้านหลัง
โอ้ไม่ต้องเปิดผม
นะคะ เดี๋ยวรอ
อะไรพูดให้ชัดดิ
เอ่อไม่ไม่ถ้า ถ้าวันนี้
ถ้าแทงหน้าหน้ามันสมพลัง
ตำ
แมนแมนอีหลีค่ะ
ถักเปียเลย
ใช่
แมนจู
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 แล้วเขาจะจำคุณได้
เอาพวกนี้เอาดีกว่าแทงหน้า
เนี่ย
เปียผม
เกียร์ผมเลยให้ออกเครื่องเลย
เออใช่เราเปียผมไทยออกอุ้ยเท่มากอืม
ใช้แมนจูแล้วไอ้ข้างหลัง
จะเจอช่องมันใส่แมนจู
เนี่ย
ไซแมนจูใช่ คนจะจำมากเลยนะเนี่ย
ขึ้นมาบ้านนั่นซ่านคือเก่า
ไถ ไถธรรมดาโลกไม่จำ
เออไทย
ไถแบบไอ้เรื่องโลกไม่จำ
ไทยยัง
แท็กเตอร์ไถเลย
คูต้า
ใส่แมนจูหายากนะใส่แมนจู
แจ๋ว ใช้แมนจู
แมนอยู่
แมนจูน้อยด้วย
ทำใสใสทำเลย
ถักเปียเลยนะถักเปีย
ถักเบียร์ได้
ผมว่าจะตัด undercut อยู่
แมว
ไม่ไม่ under under คือขึ้นใช่ไหม
under ขึ้นแม้ว
ได
cut คือตัด
แมวตัด
under อะไรนะเมื่อกี้
undercut
undercut
คือตัดขึ้น
มันมีแมวด้วยเมื่อกี้ cat cat
มันไม่มี cat
เนาะ
ผมจำได้อยู่เพราะว่าผมยังไม่เมา
โอ้นายสารคนเด้
อืม
การจ้างอยู่แล้วการจ้างอยู่แล้ว
อย่าให้เถื่อเพื่อนเลยอย่าเฮ็ด
คือ
ไซแมนจูอ่ะ ต่อไปเราจะพบเวอร์ชันใหม่ไซแมนจู
ใส่แมนจู
อืม
ใส่แมนอยู่ แจ๋ว
กล้องใส่ทื่อพื้น
เดี๋ยว
ทำไมโต๊ะมันแคบจังเลย
เมาเด้ย่างเลย
ใช่
ย่างด่วนนะพี่น้องย่างด่วน
เนาะ
คือตัวนั้นคือเป็น character
น่าด่วนน่าด่วน
รักเถิดแลนยำงู
ไม่หรอกมามือเรียกกับว่าตัวเดมามือสองป้าหมอนี่จังเดียวว่า
วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกับน้องหลังใช่ไหมเดี๋ยวหลังลี่นะคะก็จะมา
ใช่ หลังนี่จะมาตอนบ่าย
ลังจะลังจะมาประมาณเที่ยงเที่ยงพี่
หลัง
น้องจะขึ้นมา
อืม
หลังพอเซตต้า
เส้นหลังซอกุกเตี้ยจะมายามเยี่ยม
หลังลี่
มาเยี่ยมยาม ไปเดี๋ยวก่อน
หมูจุ่มเราท้าเขาท้าเราต่อยมวย
โอ้จัดไป ผมซ้อมมาทุกวัน
อืมซ้อมยัง
ดีกีต่อยไม่ลงเพราะว่าผมคอแข็งครับผม
หลวงพ่อ เขาต่อยปากต่อยคาง
เคาะ อ่าไม่ใช่ผมเคาะได้เหรอ
เขาไม่ได้ต่อยคอ
อะดีดดีดคอยสีดีดมั้งหันอะ ยกหนี
ของค่ายกกแต่นี้ ช่วงนี้จะเป็นตับแข็งนะคะ
เรื่องโควิด
โควิดบ่มีหรอกบ่มีผลกระทบกับโควิดหรอกอยู่นี่ตายเบิดล่ะโควิดน่ะตาย
โควิดยาแอลกอฮอล์แล้วครับ เราก็เลย
ตายไปหมายถึงว่าคน
คนตาย ตายเบิดล่ะซุ่มติตาย
ได้
หมดเนี่ย
เราต้องตายเพราะโรคตับ เพราะว่าเราลงทุนมาเยอะ จะได้ไม่เสียศักดิ์ศรี
เยี่ยมสุดยอด
อืม
เพื่อนมาบ้านเฮือนซานคือเก่าว่าได้เห็นหน้าเจ้า
สุดยอดแม่ว่า เห็นหน้าเจ้าคืนเก่าอย่ารอให้คือพ่อคนส่ง
ให้คิดว่าคนส่งเดินนางเออให้คิดว่าคน
ได้
อันนี้คือ
ส่ง
ไปแล้ว
เมา
เมา
อันนี้คือมันอยู่กับผมนะ
สุดยอด
ก็แล้วแต่น้องนะ
ใช่เพราะว่า
ก็แล้วแต่น้องมึงจะยังไงวะ
นะ ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่ละ
ก็แล้วแต่ตัว
เออก็แล้วแต่ละ
ก็แล้วแต่เจ้าเชียวจังได้
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่เธอ
บอกว่าเอาเอาเอาแต่เกิน
เธอ
อ่า
เอาวสานสุดสิ้น
โอ้เศร้าเศร้าเศร้าบ่บ่บ่
เจ้า
ลำทั้งยาว
อย่าเศร้าเศร้าเศร้า
เศร้าเนาะ
เจ้าทั้งลอง
กินเหล้าดีกว่า สิได้โอโซ
มือนี้คือเป็นแนวนี้อะเด้
ทางลาแล้วพี่น้องจะร้องให้กับโอ้เศร้าต่อ
นะ เศร้าเศร้าเศร้า
ลำโมเป็นบ่เป็น
ฮะยัง
เอาเอา
หมายถึง
ลำล่าไหม
อ๋อ
ลำลาแล้ว
อ๋อหลับลา มาทาน
อืมสมัยตะกี้เนาะ
ราเมนต้นแก้ว
สมัยตะกี้หมอลำฐานักดนตรีเมื่อยปุ๊บพี่เจ้าเขาว่าได้ตี
อ่ะ ราเมนต้นแก้วอาจารย์
เจ้าของ
อือหือ
เร็วๆนี้นะครับกับอีก
เร็วแค่ไหนอะ
สามซิงเกิลของผมนะ
สามสิ่งเกิน
ครับผม
ซิงเกิลแรก
ซิงเกิลละปีอาจารย์
ซิงเกิลอะอันนี้อันใหม่นะ
เอาเอาซิงซิงเกิลแรก
ขอบใจเราด้วย
ซิงเกิลที่สอง
หัวใจขี้ไก่โป
ซิงเกิลที่สาม
อัน
ยังมาเนี่ยเกิด
มันเออเดี๋ยวคือเดี๋ยว
ทางมันเถอะ
อัน อัน
อัน
อ๋อเสียงเพลงอ่าน
เอา
ความหักมันจบไปแล้วครับ
เพลง
เอาเอาใหม่นะครับ
ความหักมันจบไปแล้ว
เริ่มใหม่นะครับซิงซิงเกิลแรก
อ่ะ ขอบใจเราเด้อ
ซิงเกิลที่สอง
หัวใจขี้ไก่โป
ซิงเกิลที่สาม
ความหักมันจบไปแล้ว
อ่ะ
ซิงเกิลที่สี่
จบไปแล้วความฮัก
เสียใจบ่มีน้ำตา
เสียใจว่ามีน้ำตา
ซิงเกิลที่ห้า
อัน
ซามีชีวิต
เลยเอ้ยตัวนี้ของไอ้สาธิต
ข่อยเด้ตั้งให้เราเอา
ไอ้ของไอ้สาธิตได้ผมเจ้าบอยคอยแจ้งไอ้สาธิต
เอา
เอาเถียงเถียงกันล่ะเพลง
ไม่เราเราไม่เถียงกันออกเทปไง
เที่ยงเลย
เพลงถ้าได้ออกอยู่
แต่ของไอ้สาธิต
โอ้เทป
น้ำตาบักเพิ่งอะเด
ออกเทปประสัน
เออน้ำตาบอกพึ่งไม่ใส่
เอ อ น้ำตาบักเพิ่งนั่น
ผมวันหนึ่ง
แต่คุณ
น้ำตา
ไม่เอาไม่เอาแบบไม่เอา
คุณคุณคุณต้นอ้อเขายังอยากได้เลยใช่ไหมมันมันชื่อเพลงอะไรนะ
ลืมเอาพึ่งนะไป
เออลืมบอกพึ่งแล้วไปโมเมนต์น้ำตาบอกพึ่ง
เออ
ของพ่ออยากได้แต่คนกรุงเทพอยากได้
ลืมลืมบอกเพลงแล้วไป
แต่ตอนนี้
อืม หาคนแต่งมาได้พอ
กำลัง ไม่เขาแต่งมาเพราะมากนะ แต่หาหาคนที่แต่งนะ
บ้านได้พอ
ยังไม่เจอ
คนแต่งเสีย
เยี่ยมเลย
คนแต่งนั่นมันแต่งไว้แล้ว
เป็นตาได้หามเถอะมันนี้
อ๋อไม่ใช่อย่างนี้
คือเก่านะน้องรามิน
อันน่ะ
อีกเยอะ
ปิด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 
อ่าจะเป็นไง
เดี๋ยวนะ
หนี่นี่นี่
ครับพี่น้องสำหรับที่นี่เอาเล็กๆนะมวลมวลที่ห้านะครับ เอามาฝากมา
อ่า
โอ้
ต้อนนะ
คือสตีเทียงเลย
เมาไรยายห้างพี่น้องให้สำหรับคลิปนี้นะครับศักรินทร์ บักขามเปียก รามิลต้นแก้วนะครับ ผู้ประพันธ์บทเพลง ภาวะแสงสอดเหกับออยแสงสินครับ
อืม
ร่วมกับอาจารย์ก้องศิลป์ที่นุบลนะครับ อาจารย์เป็กกี้
โอ้อาจารย์แล้ว
สายจวดนะครับก็ขออำลาพระจากคลิปนี้ไว้ก่อนครับผม
นี่ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีสวีดัสครับผม
สวัสดีครับ
อันเบิ่งหันบ่แม่นแต่แม่นได้